สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่ง ตลาดลานดอกจานอีกเทื่อ เขาว่ามื้อนี้อึ่งมาหลาย ก็เลย พามาแวะเบิ่งอึ่ง
ขอน้ำแข็งในลูกจักสองก้อน
มาเบิ่งบรรยากาศตลาดลานดอกจานนำกันเด้อครับ เดี๋ยวแนมหาอึ่งก่อน โอ้นี่เด้ โอ้อึ่งหลายเจ้าพุ่นก็มีเดี๋ยว เบิ่งเจ้าหน่อย อึ่งอึ่ง อึ่งไข่ไข่ อึ่งเท้าไข่ โอ้คือห้องดีแท้
บ่ได้ก็ได้สอบละเศร้าเนาะ
อึ่งห้อง
เมื่อยอีหยัง
อึ่งอึ่งอึ่ง
อึ่งไข่อู้ตัวนี้ไข่บักใหญ่นี่
กำลังไข่
เหลืออึ้งไหลให้ใส่นี่ให้กูเนี่ย ตังค่ะ
มั่งอยู่หั่นแหละ
อึ่งเท้า
เอาแต่ลายนี่บ่
กำลังไข่ มีแต่ตัวไข่ไข่เลยอึ่ง
ค่ะ
มื้อนี้มาหลายขนาดเลย
แล้วมันก็มีหลายคนตกแห้ง
ตายยัง
บ่มีหอมบ่มี
ว่าแต่ฝนตกก็มีอึ่งมาโลดเนาะ
โลสี่ร้อยค่ะ เลือกได้ค่ะอึ่งไข่แม่
มื้อนี้ลานดอกจานอึ่งหลายหลาย แม่ค้าเพิ่นว่าโลละสี่ร้อยบาท
เลือกไข่ไข่ได้เลยค่ะ
รับรองว่าไข่ ไข่ไข่ทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง
แม่นค่ะ เลือกเอาตัวไข่ได้เลยค่ะ
อ่า
โลเลยอยู่ดอก
นะ โลเลยอยู่ซื้อโลหนึ่งแถมเลย โอ้มื้อนี้มีอันนั้นเด้อมีตั๊กแตนเด้อมื้อนี้ ตั๊กแตน หอยเดือ แมงจีนูน หนัง หนังเข้ม มื้อยังมีไข่มดแดงไข่มดแดงหลายหลายมื้อนี้ ไข่มดแดงยังมีเด้อร้านดอกจานพี่น้อง มาเด้อมาเด้อเอาไข่มดแดงก็มีมีฮอดอันผักหวาน มีฮอดเห็ด
หวานจ้าผักหวานจ้า
เอาเอาหยังโอ้เห็ดอันนี้ก็มีตัวนี้
บดจาก
เห็ดบด
จ้า
เห็ดบดเห็ดฟางหน่อไม้
จ้าทำไม
หน่อไม้แกนใส่ยะนางก็มีตัวนี้เอาไปซุปเลยพี่น้อง
ค่ะ
อ่า บักบวบก็มีเอาไปแกงใส่หน่อไม้อ๋อบักอันนี้ก็มี แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บคือกันนี่มากันนี่
หอมค่ะน้ำเต้า
อ่าก็ ก็เอิ้นหมากหยังกันเลย
น้ำน้ำเต้ามังน้ำเต้า
หมากน้ำเต้าเนาะ มันเป็นหมากน้ำต้น อันนี้แม่นเอียงโอ้ อึ่ง อึ่งไข่ ไปไต่แต่ตอนไหนคือได้มาหลายแท้นี่โอ้มีแต่ตัวไข่ๆบักใหญ่แล้วพี่น้องเดี๋ยวดูไข่ๆให้บายหน่อยเด้อ
ไปรถจ้า
โอ้ย
<laughs> คนไทยกับย่านอึ่งไง
อู้ มันขยเยกระเยงในมือแต่ว่าอุ้ยไข่เด้ไข่ได้พี่น้อง
ไทย
ขวนตุ๊บปุ๊กอยู่ อืม
ไข่เต็มท้อ
ไข่คุณนะอู้ อึ่งไข่ไข่โลเท่าไดล่ะครับ
สี่ร้อยค่ะ
มื้อนี้สี่ร้อยเนาะ
จ้า
สี่ร้อยแบบเลือกได้อึ่งไข่ๆได้พี่น้องเด้อ โอ้ยหูนะ
พุ่นตัวเฮาอิหยัง
โอ้ ฟาดตัวบักใหญ่เลยเต็มฝ่ามืออึ่งไข่โลละสี่ร้อย มาเด้อครับมาเด้อมื้อนี้
ทางดอกจานเด้อ
มีมาแล้วอึ่งอึ่งมามื้อก่อนบ่มี มามื้อนี้มี กะสิมื้ออื่นกะสิมีไปอีกแล้วเนาะ
แม่นค่ะมื้ออื่นมื้อฮื้อสองสามมื้อนี่ล่ะ
เออ เออยังมาทันอยู่เด้อครับเด้อมาเด้อ อึ่งไข่อึ่งเผา ว่าอันนี้แม่เป่งเนาะ แม่เป่งนะครับห่วย อันนี้แม่เป่งแม่งกระดิ่งห่วยเหมือนแม่งกระดิ่งไง มันแม่งกระดิ่งอยู่เนาะ พอแล้วอันหมดเลยครับ
คั่วเลยจ้ะ
เออกินได้เลยเนาะ ห่วย แม่งคือใหญ่แต่โตหน่อยเด้อเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ แมงช้าง ชื่อเพิ่นบักใหญ่ แต่โตหน่อยๆ อันนี้ก็นี่ ดักแด่ดักแด่ไหม ของกิน แม่นมันน่ะเป็นแต่แสบหลายขนาดเลยพุ่นน่ะมาเบิ่งเด้อมาพี่น้องเด้อมาเบิ่งนำกันมาซื้อ พามาเบิ่งบรรยากาศจังซี่จักหน่อย อันนี้
ลูกซีนแถมใหม่ค่ะ
นั่น ว่าเซลฟี่แถมใหม่เอ้าอีหยังล่ะนี่
มะกอค่ะมะกอมะกอลักค่ะ
จักบาทล่ะนี่
ร้อยเดียวคั่วแล้วค่ะ
โอ้หัวข้วยแล้วบ่นี่
คั่วแล้วค่ะกินได้เลยค่ะพอได้ขัวก็มี
โอ้ ขึ้นหน่วยใหญ่แท้ เอาตั๊กแตนก็มีเด้อครับมื้อนี้พี่น้อง
ลูกซีนแถมใหม่เด้อค่ะ
ตั๊กแตนแมงแข้ง แข้งข้อ
ร้อยหนึ่งค่ะ
อืม บรรยากาศ ตลาดลานจาน ลานดอกจานอำเภอเขมราฐมื้อนี้อึ่งมาหลายหลาย เออผู้สาวน้อยกินน้ำมีแฮงเนาะ มื้อนี้ก็พามา แวะเบิ่งอีกครั้งหนึ่ง มื้อนั้นมาพ้อลูกสาวเพิ่นบ่ขายมื้อนี้มาพ้ออีพ่อเพิ่น <laughs> มาเด้อครับปลาแห้ง ปลารส ปลาอีหยังหลายแนวละ เออ เออปลาสมก็มีปลาสมก็มีบ่พุ่นปลาสมอยู่ทั้งที่ เขียดแห้ง เขียดแห้งปลาแก้วก็มีตัวนี้ เออ ตลาดลานจานหลายอย่างหลายแนว แวะมาเด้อครับมา เบิ่งมาเที่ยวมาซื้อมาชมกันตลาดลานดอกจานอำเภอเขมราฐ อืม มื้อนี้เห็นว่าอึ่งหลายก็เลยแวะมาเบิ่ง บ่แม่นมีแต่อึ่งเด้ออึ่งมาแล้วแต่ว่าอันนี้ก็ยังมีคือเก่าไข่มดแดงก็ยังมีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ไข่มดแดงก็ยังหลายอยู่ บ่แต่ไข่มดแดงข้าวจี่ก็มีข้าวจี่ก็ยังมีคือเก่า มาชมบรรยากาศลานดอกจาน
คุณหนู
เอาหยังลูกแม่เอาละเด้ สิเหลือเงินไว้ให้พ่อเติมน้ำมันรถนี่
<laughs> ตะปูก็มีตะปู
นั่งว่า
ตะปูหม่องเก่านี่ละตอนนี้ มื้อนี้เป็นตะปูบ่แม่นเกือบแห้ง
แม่เอาอยู่หัน
ไปแล้วเด้ภาคนี้เลยละ
เสียงอึ่งสนั่นเลย ตลาดลานดอกจาน โอ้ยบ่ต้องไปไต่ยากเด้อพี่น้องเด้อ เอาแต่เงินละมาไต่
เอามาแต่เท่านี้
เออมาถนนเอ้ยมาไอ้ลานดอกจานกับมา เอาอึ่งไปต้มไปกินกัน บ่ต้องไปไต่ทั้งอื่นทั้งไกลไต่อยู่ นี่ละลานดอกจานเฮานี่ละอึ่ง เสียงโชคเสียงโชค เอาอันนี้โอ้ขนมปังวะนี่ ขนมปังก็มีนะ
ว้าย
บรรยากาศท่าเรือ ตลาดลานดอกจานหน้าเทศบาลอำเภอเขมราฐ มื้อนี้ลมเย็นวีวี
หกสิบ
แดดก็แดดอยู่แต่ว่าหันลมเย็นหลาย
ไปลูก ไปล่ะปะ ไปบ้านยัง มันต้องเดินทำประซุ่มนี่นะนี่
อ๋อสิข้ามฝั่งบ่
โดย
เออ
คือป้านี่กับแม่น่ะก็ทำประซุ่มก็ต้องเดินสมุไซท่าเรือ
โอ้ อ๋อ อ๋อ บ่ไกลตัวเนาะ
บ่
เออ อืม
เออมันก็มีสะพานสะพานหากันให้สีม่วนนี่
ห่วยดีแล้ว แต่มันสิบ่มีอยู่นี่แหล้วมันสิมีอยู่พุ่นปากแซงพุ่น
ปักแซงบ่
แม่น
ที่สามนั่นแรงที่สามในปักแซงเนาะไม่เป็นสาม
เออ
ตะวันที่สอง
เออ